สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็มาขอพร มาขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ ณ แห่งนี้ มื้อนี้ก็มาขอพรเนาะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่นี่ มาขอโชคขอลาภ ว่าเลขงวดนี้ ก็คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขที่ให้โชคมีตัวอะไรบ้าง ก็มาขอพร โดยการจุดธูปเนาะ จุดธูปจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระเสี่ยง เนาะ ท่านจะให้โชคตัวไหน เรามาดูกัน วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองเนาะ วันลอยกระทง ก็เลยมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณแห่งนี้ ขอเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขที่ให้โชคให้ลาภ มีตัวเลขอะไรบ้าง เรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่จุดธูปขอพรขอโชคขอลาภ จาก จากเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณแห่งนี้ ว่าท่านจะให้โชคลาภตัวไหน ท่านจะเชื่อหรือไม่ ก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น จุดธูปขอโชคขอลาภ ออกมาแล้วนะคะ แอดเห็นเป็นเลข แปดนะคะ เด่นชัด มาก เลขแปดนะคะ ต่อไปเป็นเลขอะไรเนาะนี่เนาะ เลขแปดแล้วก็เลขอะไรเนาะ เลขอะไรเนาะ หรือท่านจะให้เลขแปดตัวเดียว หรือท่านจะให้เลขแปดตัวเดียวเนาะ ชัดแต่เลขแปดเนาะ ตัวที่สองไม่รู้ว่าตัวอะไร ถ้าแปดมานี่ก็เป็นเลขของ แปดมานี่เป็นเลขของ เทพทันใจเนาะ เทพทันใจเป็นเลขหน้าปกของเทพทันใจ ที่เห็นชัดก็คือเลขแปดนะคะ เลขธูปจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณแห่งนี้นะคะ ท่านให้เห็นเด่นชัดก็คือเลขแปดนะคะ แปดสี่แปด หรือแปดอะไรเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแอดก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สรุปแล้วงวดนี้มีแปดนะคะแปด แปดบน จะใช่หรือไม่นะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูว่าเลขงวดนี้ มีแปดหรือไม่ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านชมตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้เลขธูปให้มาเด่นชัดก็คือเลขแปดนะคะ เลขแปด เลขแปดนี้จะตรงกับหนังสือ เล่มไหน เดี๋ยวแอดก็จะเอามาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ